สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ขอให้วันนี้และทุกๆวันเป็นวันดีของทุกคนค่ะ เมื่อวานฝนฟ้าเป็นยังไงเล่าให้ฟังบ้างนะคะ วันนี้ฝนภาคอีสานตอนล่างก็เบาบางลดลงค่ะ แต่ภาคอื่นๆโดยรวมก็ยังมีฝนหนาแน่นอยู่นะคะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันและจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนัก จังหวัดสีเหลือง พร้อมกับกลุ่มฝนเช้านี้ และข้อมูลอัปเดตว่าที่พายุลูกใหม่ค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราไปฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดได้เลยค่ะ กดเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้วันที่ สิบหก นะคะ วันสำคัญของทุกๆคน ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่าง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท อุทัยธานี และนครสวรรค์ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ กลุ่มเมฆฝนในเช้าวันนี้นะคะ ก็ได้ปกคลุมบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เพชรบูรณ์ เลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ระนอง ชุมพร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลาค่ะ จังหวัดที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก จังหวัดสีเหลืองในวันนี้นะคะ อยู่ทางภาคเหนือและภาคใต้ค่ะ ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก ภาคใต้นะคะ ก็จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ ข้อมูลอัปเดตว่าที่พายุล่าสุดวันนี้นะคะ ทางโมเดล จี เอฟ เอส ให้ได้ลุ้นค่ะว่า ว่าที่พายุโซนร้อนโอไมส์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เนี่ย เส้นทางของพายุก็จะคล้ายๆกับเจิมปากาค่ะ และยังมีอีกลูกหนึ่งนะคะ ตามหลังมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ค่ะ เป็นพายุระดับ Depression และโซนร้อนนะคะ มีแนวโน้มมาแถวอ่าวตังเกียค่ะ เส้นทางการเดินของพายุเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ นุ้ยจะคอยมาอัปเดตให้ทุกคนเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นุ้ยต้องขอตัวไปก่อนนะคะ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนก็เขียนมาบอกกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย